สวัสดีไลฟ์ยินดีต้อนรับเหล่า Survival ตัวแหลมทุกท่านกันด้วยนะครับ เข้าสู่เกม Minecraft ครับ มา โอ้โห ซีรีส์นี้นะ เอาจริงๆผมอัดไปแล้วนะครับ part 1นะ แต่ part นั้นนะต้องลบไปต้องถูกลบ เพราะว่ามันมีปัญหาของเรื่องเสียงไมค์นะครับผมเลยต้องลบทั้ง part ทิ้งนะฮะ ผมเล่นในเซิร์ฟที่ตัวเองสร้างนะครับ เซิร์ฟก็ถูกสร้างโดย e t e r n o t นะครับ ที่เขาฮิตกัน แล้วก็ผมใส่ mod เพื่ออำนวยความสะดวกตัวเองนิดหน่อยนะครับ กับ อะไรนะ texture pack ที่มันดูสวยงามนิดๆน้อยๆนะครับ เช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอกระตุกเกินไปหรือไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดหากมีเสียงรบกวนจากคนสัตว์สิ่งของรอบตัวผมเองไงก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะเรามาบอกเหตุผลที่ผมมาเล่น Minecraft ก่อนดีกว่า เหตุผลเรามาผมขอบอกเหตุผลตัวเองก่อนว่าทำไมถึงมาเล่น Minecraft นะครับ เพราะว่า ผมไม่เคยเล่นเกม Minecraft จบเลยนะครับ จบในที่นี้คือตี Ender Dragon จบแล้วก็ลงในมิติ Portal แล้วก็ขึ้น End Credit นะครับ ไม่เคยทำเลยในโหมด Hardcore หรือว่า Survival ก็ตามนะ ก็เลยเลือกที่จะ มาเล่นแทนนะครับ มาเล่นให้มันจบๆไป สักทีในชีวิตนะ เล่นมาตั้ง10กว่าปีแล้วนะครับ ยังไม่จบสักทีก็เลยจัดไป แล้วก็ถ้าเสียงคีย์บอร์ดดังเกินไปงั้นต้องขออภัยครับ ถ้ามันดังจริงๆนะ ถ้าผมไปเช็คคลิปแล้วมันดังจริงๆ ผมก็จะไปเล่นในผมก็จะโหลด mod จอยมาใช้แล้วนะอ๋อแล้วก็ mod ตรงนี้ไอ้ตรงนี้นะครับ มันผมเอาไว้ดูสูตร craft แบบละเอียดมากกว่านะ มันหยิบออกมาไม่ได้ครับ ถึงมันจะตั้งค่าให้มันหยิบออกมาได้แต่ผมไม่รู้ทำไง ผมก็จะเล่นปกติของผมไปนั่นแหละนะ เอาไว้ดูสูตร craft นะครับ แล้วก็มันสามารถดูสูตร craft ของ mod อื่นๆได้ด้วย แต่ผมไม่ได้ลงอะไรที่มันอำนวยความสะดวกขนาดนั้นนะ โอ้ยไม้ไปไหนอ่ะ โอเค ครับดาบก่อนเลย ไม่อ่ะ ขวานน่าจะมีประโยชน์สุด ไม่สิ pickaxe ก่อนเลยแล้วกันเพราะ หาดินไว้ก่อน ง่ายสุดแล้วเอ้ยหาหิน ไม่ใช่หาดิน <laughs> โอ้ยสมองนะฮะตอนนี้ <coughs> โหมด difficult นี้เลือกเป็น hard โอเค เพราะเราเล่นในโหมด hardcore เนาะ ก็เลยเลือกเป็น hard นะครับ ต้องเล่นระวังใช่ไหมเนี่ย ถ้าจะไม่ผิด ไม่เป็นไร ตายแล้วก็เล่นใหม่ <laughs> จนกว่ามันจะจบซีรีส์เนี้ย เอาแบบเอาให้อ้วกกันไปเลย เดี๋ยวผมอัด part แรกเสร็จแล้วก็น่าจะมีคลิปอัดต่อแล้วมั้ง ไม่อยากจะ spoil เลย <laughs> ในไลฟ์ก็ spoil ไปหลายทีแล้วนะเอาจริงๆอุ้ยเป็นไงบ้างไลฟ์อาทิตย์ที่ โอ้อาทิตย์แรกเลยกับบ้านแดงคือแบบคนดูถึงจะแบบจะน้อยก็เหอะถึงจะมีคนมาดูช่วงหลังๆ ช่วงที่ปิด stream แล้วก็ตามแต่แบบ <laughs> ผมสนุกมาก <laughs> ผมแบบสะใจมาก <laughs> ไม่รู้ทำไมนะ มันสะใจแปลกๆสะใจช่วงท้ายๆไลฟ์ด้วยนะประเด็นนะ หลังจากเราขุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระหว่างขุดผมก็ได้นึกถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ mission objective ใช่เหรอ achievement achievement ที่เราจะทำต่อไป ผมคิดเองนะ ผมไม่ได้กด L เพื่อดู achievement เนี่ยครับ L หรือ P วะ ไม่ใช่สิ L นี่ไง มันก็มี achievement ของ Adventure มาครับ แต่ผมคงจะไม่ได้ทำนะ ตอนในคลิปก็กะว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวทำแน่ๆ achievement ในเนี้ยทำแล้วแต่เป็น part สุดท้ายก็ไม่ได้ทำครับ คิดเองดีกว่ามันค่อนข้างจะ เสรีมากกว่านะครับ ใน part เนี้ยผมอยากจะได้ชุดเกราะเหล็กทั้งชุดเนี่ยครับเพื่อไปใน Nether ก่อนยังไม่เอา blaze rod นะครับ blaze rod นี่ยอมแพ้เลยนะขาแล้วนะ เอาขาไปแล้วนะเอางงไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เล่นนานจัดเลย หัวอุ้ยแย่แล้วมืดแล้วแกะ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  แกะก่อนเลยแกะก่อนเลยไม่แกะก็อาหารอ่ะอุ้ยแกะหายไปไหนหมดแล้ววะ ลงไปแป๊บเดียวเอง โอ้โหโอ้โหเซิร์ฟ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 ยังเซิร์ฟเซิร์ฟทั้ง delay แล้วคอมก็ lag สงสาร เห็นใจหน่อยจ้าเห็นใจหน่อยจ้า ขอ หน่อยขอหน่อยต้องการอาหารด่วนๆเลยตอนเนี้ย โอ้โหกระตุกมากกระตุกมากกระตุกมากจะไปไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะกลับไปจุดกองทัพเมื่อกี้ก่อนนะฮะ จะมืดแล้วยิงเป็นโหมด hard และ hardcore ด้วยยังลำบาก แค่ easy ก็จะเอาตัวไม่รอดแล้วมาเล่นโหมด hard และ hardcore นะประเด็น เท่านี้ไม่พอเราต้องการอาหารเพิ่มอีก โอ้โหมาแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วอ่ะ มันอาจจะสว่างนิดนึงนะครับผมปรับให้ภาพสว่าง เล็กน้อยนะ กลัวมันมืดไปเนี่ยครับไม่รู้ทำไม player ส่วนใหญ่ชอบภาพสวยๆสุดท้ายมันก็มืดอ่ะแล้วคนดูก็ดูไม่ออกอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกัน จริงๆอ่ะขุดถ่านหินเสร็จแล้วจะมาเอาไปตีแกะแล้วก็ไป หาพวกเหมืองนะครับใช่ไปหาพวกเหมืองนะแล้วก็หาเหล็กมันจะได้ไวๆนะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน 1.16.5 นะ เผื่อยังไม่ได้บอกอ่ะเผื่อไม่เห็น 1.16.5 ข้างบน บนซ้ายสุดเลยนะครับ ตอนนี้ผมขอรออาหารให้มันสุกก่อนให้หมดแล้วกัน โอเคชิ้นสุดท้ายนานมากเลยนะใช้เวลาเกือบ3นาทีกว่า เรายังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เช้าอย่างนะถ้าเช้าแล้วเราจะได้ออกมาผจญภัยนะครับต่อส่วนเนื้อที่เหลือเนี่ยผมกะจะเอาไปเผาถ้าเจอถ้ำนะ โอเคต้องดูเหตุการณ์สถานการณ์ก่อนว่าตอนเนี้ยเช้ายัง ยังจ้าโอเค ยังไม่เช้านะขออนุญาต F5 ดูสถานการณ์ไม่มีตัวอะไรเกิดนะเท่าที่ดูแล้ว โอ้แมงมุมเกิดแล้วลงไปดีกว่าเฮ้ยหรือเราคาบเสื้อได้อะ น่าจะคาบเสื้อได้นะ โอ้ยน่าจะได้แหละของพอแล้ว เยี่ยม ใส่เลยโอเค เราออกไปห้าวได้แล้วตอนนี้ <laughs> เราไปห้าวส้นทรีนได้แล้วนะฮะเราไปห้าวกันเลยดีกว่าเราไปหาแร่นะครับจุดประสงค์ของเรานะเหมือนเดิมเลยเราไปหาแร่นะครับมา อู้แกะโอ้แต่แกะอยู่กับดงซองดงซองซองอะไรโอ้โอ้ my god ขอขนแกะก่อนอู้จุ๊บจุ๊บจุ๊บลบแบบนินจานินจา จุ๊บจับจับจุ๊บจับจับจับโอ้โหภาคอย่างกับคนแก่ Oh no no bitches no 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 fucking right oh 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 no no โอ้ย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 มันหาเรื่องกันแล้วมันหาเรื่องกันแล้ว เรารีบเก็บขนแกะแล้วเอ้ยไม่ต้องเก็บแล้ว เดี๋ยวเอาเนื้อวัวกันเลยดีกว่า โอ้ชีตโอ้ headshot เมื่อกี้ headshot ฮ่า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 โอ้แมงมุมวิ่งตามแมงมุมวิ่งตามเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นทีละอย่างทีละอย่าง อันนี้สองโอเค โอ้มันวิ่งตามโอ้ creeper ด้วย witch โอ้โหมี witch อีก fuck ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้โห hardcore hardcore แบบ hardcore จริงๆนะเนี่ย มีตามมาว่าโอ้ยถอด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 เปลือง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  โอเคไม่น่าจะมีแล้วแหละเดี๋ยวสำรวจหาถ้ำเลยดีกว่านะครับมันจะมาไหมมันจะมามานี่สิอยากมาก็มาสิหนุ่ม ยังมีเรื่องหรือเปล่า โอ้ยไม่เอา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  witch นะฮะไม่เอา witch นี่น่าจะตันนะดูทรงอะโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกนิดนึง map generate คอมนี่แบบก็เก่าแล้วเนาะโอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ได้อยู่ได้อยู่โอเค เราจะเอาตรงนี้เป็น ฐานที่มั่นเลยแล้วกันนะครับเราเจอ quest รอง quest แรกนะ เราเจอในส่วนของถ้ำใหญ่ถ้ำทมทม <laughs> ก็เหี้ยเลยไม่น่าไปดูแม่งเลยสัสเลย เรียบร้อยเราจะขึ้นไปไงโอเคต่อบล็อกละกัน โอเค เรามาทำเขตปลอดภัยให้ถ้ำทมทมเราก่อนนะฮะโอ้ shit man ก็ตัวอะไรมันคุ้นๆนะเอ๊ะสักนัดจบเลยเจ็บเลยเจ็บมาเลย โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจฝั่งนี้นะโอ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้โหอันนั้นคุ้นสุดแหละพี่เขียวของเรานะ โอเคผมจะพยายามตายน้อยให้สุดนะ โอเค แล้วไปอีกทางมันมีอีกทางไหมใช่ไหมโอ้อีกสองทางเลยฮะโอเคไปทางนี้อู้ ทางนี้มีเหล็กดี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  เอามันทางเชื่อมกันดีกว่า โอ้ สมชายบ้าเสื้อ โอ้ไม่ไหวแล้วเอามันจะเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ เยอะเกินให้หนุ่มโอเคพี่กนวยทมยังอยู่นะไม่ใช่พี่คนนี้นะ พี่เขียวยังอยู่ใช่เราเรียกเราพี่เขียว ต้องวางบล็อกอัดหน้าสินะ โอ้ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใจเย็นสร้างเป็นกำแพงไว้โอเคดีเยี่ยมมานี่สิพี่เขียว โอเค Minecraft 101 นะครับถ้าเกิดพี่เขียวยืนอยู่ข้างหน้าเราก็วางบล็อกขั้นไว้อย่างนี้นะเราจะโดน damage น้อยที่สุดนะมันก็เหมือนโล่เลยนะฮะ บล็อกซับ damage ให้เราอย่างเยอะก็เป็นเมื่อกี้คง น่าจะใกล้ตายไม่ก็ตายเลยนะสุดยอดไปเลยพี่เขียวแรงจัดอะไรเราก็กำจัดพี่เขียวตรงนั้นออกไปได้แล้วนะรู้สึกว่าจะมี โอเคไม่มีตัวมาเพิ่มนะ อะไรอู้ย โอ้ยตรงนี้มันทมมากเลย <laughs> ไม่ชอบหรือวะ ไม่ชอบหรอไม่พูดหรอไม่พูดแหละ โอ้ใจเย็นพี่ ระเบิดก่อนระเบิดก่อนระเบิดก่อน ระเบิดก่อนระเบิดก่อนระเบิดไปก่อนระเบิดไปก่อน ระเบิดไปก่อนสิระเบิดไปสิ ระเบิดไปสิโอเค Monster Hunter นะตื่น <laughs> อะไรครับเนี่ยตื่นอาหารเมียวอาหารเมียวภาคนี้ออกเหลี่ยมๆหน่อยนะกราฟิกก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะต้องทำใจหน่อยนิดนึง <laughs> ไม่ใช่ โอเคก็ แล้วไงต่อนะ เราก็ไปตรงนั้นใช่ไหมน่าจะสิ้นสุดแล้วไหมถ้าเป็นโอ้ยังฮะ ยังไม่ไปต่อโอ้ยังมีไปต่ออีก2ทางเลย3ทางหรือเปล่า2โอเคแค่2ดีละถ้ามากกว่านั้นไม่ไหวโอ้ แบบ เยอะอยู่นะครับเนี่ยโอ้เอาจริงๆมันก็เยอะเกินแล้วแหละ เราก็สามารถไปนรกได้เลยนะแต่เราต้องการเพื่ออุปกรณ์ เพื่ออุปกรณ์ เพื่ออุปกรณ์ ไม่นะซีรีส์นี้มันจะจบไวอย่างนั้นเลย นี่เราไม่เล่นเรามาเล่นสายระมัดระวังนี่ มันจะจบไวขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ชีตบอยเรียบร้อยนะส่วนตรงนี้แล้วมันมีอีกนะอยู่ตรงไหนว่า คงจะไม่มีแล้วเอาจริงๆเราก็ได้มาเยอะมากนะ คือประมาณ50อ่ะมันก็อิ่มตัวไงแต่ แล้วมันสายโลภ แล้วเราก็ไม่พอทำไงก็โดนพี่เขียวระเบิดหน้า โอ้ย ฉันได้ยินเสียงโครงกระดูกแต่ไม่รู้ไม่แน่ใจ ฉันจะขุดมาอีกฉันจะขุดมาเรื่อยๆเราต้องขาบถอดเยอะๆด้วยไหมนะ นั่นสิ เอาเลย ดูเหมือนเราจะไม่มีไม้แล้วนะฮะ โอ้มีเหล็ก ก้อนเดียว What the fuck ก้อนเดียว มา โอ้ใจเย็นใจเย็นพี่ช่วงนี้ผมต้องประหยัดนิดนึง นะเพราะเราต้อง มันอันนั้นตันโอ้มีอีกทางหนึ่งต้องขึ้นไปข้างบนอยู่นะโอเคโอ้ลืมสำรวจไปได้ไงเนี่ยโอ้มีบันไดขึ้นพร้อมให้เสร็จสับด้วยแล้วก็ตันโอเคเยี่ยมโอ้เราได้มา55แล้วนะเอาจริงๆก็พอแล้วนะมันเยอะมากเลยนะขนาดเนี้ยเอาเป็นเวอร์ชันใหม่ๆนี่หายากยากบอกเลยเหล็กคือของโคตรแหละ หายากแบบหายากจัดจัด มืดยังมืดยังมืดยังมืดแล้วเรียบร้อยนะ เราก็ Sweet Dream เป็นที่เรียบร้อยทางนี้มันมีทางไปต่อใช่ไหมจะไม่ผิดหรือว่าเรามาแล้วโอ้ทางออก ทางออกนี่เอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงฉันได้ยินเสียงแก ฉันไม่รู้แกเป็นใครแต่ฉันได้ยินเสียงแก ทางนี้มัน เราไปเจอกับ skeleton ใช่ไหมวะหรือว่าเราขุดมาแล้วนะ ใช่ใช่ใช่ทางนี้แหละเรามาเจอกับ skeleton แล้วเราก็ไปต่อไม่ได้นะฮะ น่าจะเผาเหล็กไว้โอ้ทางมันไกลไกลอยู่เนี่ย โคตรเปลืองโคตรเปลืองเลยโคตรเปลืองถ่านเลย เปลืองทอดมากตอนนี้ ขูดสักนิดหน่อย เรียบร้อยรอบที่สองอันที่สองกับ pickaxe ไปแล้วสองอันนะครับคงได้เท่านี้แหละขาดอีก3อันแฮะขาเพิ่มอีกนิดนึงทอส3อัน แล้วเราต้อง
<laughs> Yeah, boy.
ขึ้นไปตัดไม้ด้วยนี่โอ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหตกใจตกใจก็ว่าตัวอะไร ก็นึกว่าค้างคาวนะประเด็น แล้วประเด็น นึกว่าค้างคาวแล้วตกใจจริงด้วยนะนึกว่าค้างคาวแบบค้างคาวอะ มันเห็นสีน้ำตาลน้ำตาลมันค้างคาวไงก็แบบโอ้ค้างคาวแหละก็ปล่อยผ่านสุดท้ายเป็นไงตกใจ ไอ้ห่อเอ้ย จะเลินแล้วครับพี่น้อง แม่ ตกใจเมื่อตกใจหมดเลยตกใจเสียงแล้วไปเอา โคอีก3อัน โอ้ยพอพอพอโอเคมันเกิดมาได้ไงนะ เราขึ้นไปตัดไม้แล้วนะเมื่อกี้เราก็นอนไปแล้วนะใช่ไหมใช่แหละ ถ้าไม่ใช่แจ็คพอตเจอพวกมันอยู่ใต้ต้นไม้นะก็ดีไป เราเผาไอ้นี่หน่อยดีกว่า เราคราฟเตาเผามาสัก 2-3 อันนะฮะก่อนที่เราจะออกไปนะครับก็ผมได้คราฟเตาเผาเพิ่มมาอีก2อันนะผมมีอยู่แล้วอันหนึ่งเพื่อจะมาเผาเหล็กนี่แหละ เยอะจัดเยอะจัดจัดเลยครับน้องๆ22อันทำอย่างนี้ทำไมโคตรเสียเวลา เพื่อจะได้ไปหาไม้เพื่อ เย่แหละบันบันบันโฮมีมาโฮม where's my home อ๋อนั่นไงใช่ไหมใช่แหละต้องใช้แล้วแหละนั่นแหละมาโฮมี่มาโฮม แล้วเราก็จะรอให้พวกนี้เผาเสร็จนะจ๊ะ
Rogonja.
โอเคในเช็คซื้อโอ้ใกล้เสร็จแล้วแป๊บเดียวเอาออกมาก่อนเลยดีกว่าโอ้ my god อย่างเยอะ มาเราจะคราฟชุดเลย คราฟชุดไปเลยคราฟชุดไปเลยคราฟชุดไปเลย เย่ ปั๊บ อย่างจีงบอกเลย โคตรเทคนิคเลยครับน้อนๆเราต้องการโล่ที่เยอะหน่อยเราอาจจะใช้เยอะนะฮะสามอันก็ ดูไม่เปลืองหรอกแต่สองอันดีกว่า ว่ามันกดไม่ได้ โอ้มันกดสลับไม่ได้ลืมไปไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ <laughs> ชอบลืม โคตรจะพร้อมเลยครับน้อนๆเราต้องหาไม้เพิ่มนะเราจะ craft torch เพิ่ม เอาเตาไปทั้งหมดอ่ะนั่นแหละ เอาไปให้หมดเลย Let's go boy เราจะออกไปผจญภัยซึ่งเราจะหาลาวาเลยแต่นอนก่อนมันไม่เกินไปมันอันตรายเอาเรียบร้อยเช้าแล้ว โอ้โหโทษโทษโทษ เช้าแล้วเช้าแล้วเราจะไปที่ทะเลทรายนะเพื่อไปหาบ่อลาวาถ้าไม่เจอ เราจะเดินกลับผมจะหาลาวาเพื่อที่ให้เราจะได้ไปนรกก่อนนะครับ เดี๋ยว หาบ่อลาวาแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถามจริง What the fuck man โอ้โห มาหาบ่อลาวาแต่ได้ temple โอเคก็ดีก็ดีเฮียก็ดีเปิดได้ของดีนะแต่ก็ไม่ได้หวังอ่ะจริงๆอ่ะหวังไปก็ไม่แทบจะไม่ดีลงมาเลยแล้วกันทั้งนั้นปากทอดรอบๆก่อนเลย ยิ่งเป็นโหมด hard แล้วยิ่งอันตรายเราจะลงไปทางนี้แล้วกันนะปลอดภัยสุดแล้วทางนี้ โอ้ยเราเอา TNT ไปด้วยดีกว่า โอ้ เซิร์ฟอย่างดีเลยเลยช่วยไม่ได้นะฮะ เราไม่ได้มีทุน โอ้ Golden Apple โอ้โหโคตร lucky เลย Silk Touch จะได้ใช้ไหมเนี่ยประเด็น จะได้ใช้หรือเปล่าดิ โอ้ยเย่แมงมุมก็ได้นะเอาจริงๆแล้วเรามาทำพวกอย่างอื่นได้นะ อันนี้โอ้ Unbreaking เราใส่กระกอได้นะจริงๆแล้ว อันนี้เอาออกไป เดี๋ยวเราขอเคลียร์ของก่อนว่าก็แย่นะไม่ได้ดวงดีเลยด้วยซ้ำนะครับไม่ได้เข้าคำว่าดวงดีเลยนะ แย่สุดๆไปเลยนะครับช่วยไม่ได้ฉันก็ต้องไปต่ออยู่ดี เรียบร้อยนะ หาลาวากันต่อ let's go โห What the fuck man เหี้ยอะไรวะเนี่ย Oh shit oh shit man อะไรมันจะดวงดีขนาดนั้น โอ้ยไม่ได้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  โคตรตั้งใจเล่นเลยตอนเนี้ย มัน lucky เกินไม่เป็นไร Bad Omen ฉันไม่สนเว้ยโอ้มัน lucky อะไรขนาดนั้นโอ้โหเกิดต่อเว้ยแล้วเราต้องรีบจบสงครามไม่ได้สงครามบ้าอะไรล่ะต้องรีบขึ้นไปให้ได้ไม่ใช่แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยข้างหลังด้วยโอ้โหมันเยอะนะมัน spawn มาเรื่อยๆนะ มัน spawn มาเรื่อยๆจริงๆนะเนี่ย มาตรการล่อมาตรการล่อมาตรการล่อลดอัตรา damage เอ้ยลดอัตราการรับ damage โอ้ย shit shit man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  ไม่เป็นไร เพื่อนแกรับ damage ให้ฉันอยู่ โอ้ยโอ้ยมันมาข้างหลัง มัน ไม่ได้อะมันเกิดมาเรื่อยๆไม่ได้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่หล่อเท่เลยไม่หล่อเท่เลย ไม่หล่อเท่เลย มาดิมาดิ ได้ยินเสียงเดินกินก่อนกินก่อนเลย โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่งก่อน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 เราเอาชีวิตรอดก่อนเราจะเข้าไปให้ได้พองอ่ะมึงเกิดใหม่ทำเหี้ยอะไร บล็อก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 ไว้เข้าแล้วบล็อกเลยเข้าแล้วบล็อกเลยโอเคขึ้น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 เลยขึ้นเลยขึ้นเลย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วต้องขึ้นเลยต้องขึ้นเลยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอเค โอ้มีกล่องเดียวมีอะไรโอ้มาก็ต้องการธนูพอดีโอเคถือว่าโชคดีไม้ก็ถือว่าโชคดีเราต้องการไปดิเดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ยโชคดีไปไหนนี่ไปไหนเดี๋ยวพูด crossbow มันก็แรงนะแต่มันค่อนข้างที่จะยิง อัตราการยิงมันช้ากว่าโบปกติเยอะเลยนะครับ แต่มันแรงนะเอาจริงๆนะอย่าดูถูกมันนะ เพราะฉะนั้นก็เก็บมันมาแล้วกัน โอเคค้านี่ก่อนจะได้ประหยัดช่อง ว่าไม่มีช่องเก็บของเลยอย่างเยอะเลยของ เราจะเอานี่ค้าเป็น stick ให้หมดเลยนะครับจะได้ประหยัดช่องเพิ่มขึ้นอีก โอเคทิ้งของที่ไม่ได้ใช้ออกไป มันเกิดเต็มเลยคุณผมไม่มีถังน้ำเวรแหละ แย่แหละแย่แหละแย่แหละมันเกิดเยอะมาก มันเกิดเยอะมาก ต้องต่อไปให้สูงกว่านี้เราจะโดดลงน้ำกันนะครับ มันยังเห็นโอ้โหมันเห็นไกลมากเลยเนี่ย โคตรโกงเลยต่อให้สูงกว่านี้ดีกว่า เอาโดดลงน้ำมันก็เห็นอยู่ดีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปหาบล็อกใหม่ มันไม่ว่ายน้ำกันหรอกมันขี้เกียจไอ้พวกเนี้ยโอ้ What the fuck เชื่อเลยเนี่ยเชื่อเลยเนี่ย นี่มัน <laughs> โชคของปีนี้ของฉันได้หมดไปแล้วสินะโอ้โห ฉันยอมรับชะตากรรมกันก็ได้ ไอ้เปรตเอ้ยโชคฉันหมดไปแล้วอะอะไรฉันจะไม่เล่นเกมกาชาไม่มีทางไม่มีทางแล้วปีนี้ <laughs> มันดวงดีเกินโอ้ my god man โอเค โอ้เฮียโอ้ตกใจหมดเลยไม่คิดว่ามันจะมองเห็นไกลขนาดนั้นมาเลยมาเลยนุ่มโอ้ let's go boy โอ้เฮีย มาละเยอะแยะ นายเห็นฉันได้ไงโอ้โอ้โอ้โหสามตัวสามตัวไม่ได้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 มันเยอะเกินอันนี้มันเยอะเกิน ตายไปรีบตายตายไปแล้วเออ ตีหนึ่งทีตีสองทีทีหนึ่งไม่โดนโดนที่สองโอเคเยี่ยมสุดยอด mission complete ว้าว ว้าวมันชักกระสุนให้เรียบร้อยแล้วป่ะคุณแต่ เฮ้ยครับท่านมันต้องใช้ flint ฉันต้องหา gravel โอเคยังภารกิจนี้เราจะต้องไปให้ได้ แป๊บหนึ่งนะหาเหลี่ยมก่อนเหลี่ยมนี้น่าจะได้เอาได้ฉันจะต้องไปฉันต้องเข้าไปในนั้นให้ได้ เพราะนี่คือ mission แรกสำหรับฉัน หูชูบ งับ โอเคเรียบร้อยโอ้ยไม่โอ้ยเฮียโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า ไปเลย มันไม่โอ้โหเยอะไปไหมเยอะไปไหม เยอะไปเปล่าครับหนุ่ม เรียบร้อยแกต้องโดนมาอีกตัว มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกไหม มาอีกครับมาดิครับมาดิครับแน่จริงก็มาดิครับนอนๆไปต่อเลยแล้วกัน ไม่ไหวแล้วเว้ยโอ้โหเหี้ยไม่ตัวมาจริงวะ มาอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนอ๋ออ๋ออ๋อ ร้อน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 อันนี้ร้อนอันนี้ร้อน let's go มาถึงตรงนี้ได้ฉันต้องขอบคุณพวกนายแค่วันหนึ่งสองโอเคใช่ ใช่แหละโอ้ย อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่ แล้วก็เอาทางน้ำอีกอันหนึ่งฮะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว โอเค อันนี้ก็เท ลงมาโอเคเยี่ยมถูกต้องเทอ่ะฮะเท อ่ะฮะ แล้วก็เท โอเคโอเคเกือบแล้วเกือบโดน <laughs> เกือบโดน เกือบโดน alright alright boy อันนี้ก็ตักน้ำ ตักน้ำตักน้ำสิตักน้ำโอเค แล้วก็อุดมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้อู้ยอู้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 ไม่ทันแล้ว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 อู้ยังทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันไม่เหลือไม่นะ มันไม่เหลือเลยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำจริงทำจริงโอ้โหยังพลาดอ่ะโอ้โอ้ดวงดีก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปโอ้โอ้โอ้เกือบรอแล้วเกือบรอแล้วผมลืมไปแล้วว่าตรงเนี้ยต้องทำยังไง ถ้าจะไม่ผิดก็มาตรงนี้เลยแต่มันไม่ได้ มือมันต้องไวสักนิดนึง โอเคแล้วก็ ขาดอีกบล็อกเดียว โอ้มันต้องใช้ในมอนอะขุดหาได้ไหมต้องเจอมั่งแหละโหอุตส่าห์ดวงดีแหละจบแล้วจบแล้วเราต้องเข้าไปหาใหม่ในทะเลทรายนะฮะโอเค จัดไป จะชั่วโมงกี่ชั่วโมงเราก็จะอัดแม่งอ่ะ จนกว่าเราจะได้ ไม่นะไม่นะไม่นะไม่ใช่ต้องไม่ใช่ต้องไม่ใช่ต้องไม่ใช่ ถ้าเราเจอหมู่บ้านเราจะยังไม่เข้าเพราะเรามี bad omen เราจะหาวัวก่อนเพื่อหานมมา ดื่มกรึบกรึบโอเค ตามนี้เราก็หาลาวาไปก่อนเลย โอเค เดินไปเดินมา มาเจอหมู่บ้านนะฮะ ตอนนี้เราก็หาวัวก่อนเลยแล้วกันก่อนเข้านะ ไม่งั้นมันจะโดน raid แล้วแม่งยิ่งเป็น hardcore ด้วย ไม่อยากโดน raid อยู่อะ ต้องมีวัวดิประเด็นนะ ขอวัวใกล้ๆเถอะแถวเนี้ย จริง อยากเข้าไปเอาของมากเลย แต่ภารกิจเราก็คือต้องหา บ่อลาวา อย่าทำพลาดนะ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ นะฮะ ที่เพิ่งเล่น Minecraft นะครับ อย่าทำพลาดนะครับ เรียบร้อย โอเค ได้เข้าหมู่บ้านแล้ว <laughs> ไม่ได้กินจะหรอกไอ้พวก pillager ว่าเฮ้ยมันตัวอะไร มันคือชาวบ้านเหรอเมื่อกี้น่ะ โอ้หนูว่าออก เอ้ยใช่ไหมหรือนายคือซอมบี้อ่ะ อ๋อใส่หมวกโอเค นึกว่าซอมบี้ <laughs> นึกว่าซอมบี้ โอ้ my god เวลาออกปล้น โอเค มีอะไรไหมมีกระดาษโง่ๆอันนี้มีแน่ๆ เนื้อสองอัน อันนี้ยังไม่ได้เข้า โอ้ my god นายแลกอะไรได้ไหมฮะ โอ้เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ได้จะนอน ไม่มีอะไรให้แลกเลยไปเลยใส่หัวไป คนจะนอน อันนั้นเข้าไปแล้ว อันนั้นยังไม่เข้า โอเค อันนี้ ขนมปังอีกแล้ว ไม่เป็นไรชนะปลุกกันได้ แล้วก็ไปหาปลาต่อ โอ้ย Enderman ว่ะ อยากได้นะ เอาจริงๆอ่ะ ขี้เกียจไปหาได้ ไหนๆก็โชคดีแล้ว อยู่ไหนวะ จ้องตามมันหน่อยแล้วกัน มาดี มาดีหนุ่ม มาดีหนุ่ม มาเลย เสียงจะร้องแค่ไหนฉันก็ไม่กลัวหรอก โอ้ โอ้โอ้ใจเย็น ใจเย็น โอ้ใจเย็น ใจเย็น โอ้ใจเย็น ใจเย็น โอ้ มันตีแรงเนี่ย โอ้ what the fuck?